สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้นะครับ อ่า ผมออกมาตรวจเบิ่ง ออกมาเบิ่งพริกนะครับ พริกหนุ่มเขียวหนุ่มขาวนะครับ หลังจากเก็บไปแล้วนะครับ รอบ อ่า รอบ รอบสองนะครับ ก็เก็บไปพริกเขียวก็รอบสาม สามรอบแล้วนะครับ พริกเขียว ส่วนพริกขาว พริกหนุ่มขาวนี่เพิ่งเก็บรอบแรกนะครับ รอบแรกนี่ได้ไปสิบ สิบเอ็ดถุงนะครับ รอบแรกเป็นรอบ เป็นรอบต่อตีน อ่า ไทบ้านเพิ่นเอิ้นนะครับ เพิ่นเอิ้นว่ารอบต่อตีนก็คือรอบหน่วย หน่วย หน่วยแรกของต้นมันนะครับ ก็คือได้สิบเอ็ดถุงนะครับ ส่วนพริกหนุ่มเขียวนี่เป็นรอบ รอบสามแล้วนะครับ รอบสามนี่ได้สิบสามถุงนะครับ พริกเขียว อ่า รอบหนึ่งฮอดรอบสามนี่ยังบ่ทันได้ได้หลายนะครับ ส่วนมากสิได้หลายก็เป็นรอบสี่รอบห้านะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง อ่า เป็นช่วงบำรุงนะครับ บำรุงก็ฉีดฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนก็คือปุ๋ย ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำแล้วแต่สูตรของ อ่า เจ้าของสวนแต่ละสวนนะครับว่ามักแบบใด มัก มักสูตรแบบใด มักปุ๋ยน้ำแบบใดนะครับ ส่วนของสวนของผมนะครับ เพิ่น เพิ่นไอ้ใส่ปุ๋ยน้ำนะครับ ฮอร์โมนปุ๋ยน้ำก็คือเน้นไปทางผลผลิตหลายกว่า อ่า เน้นใบเน้นรากนะครับ จะไปเน้นไปทางหน่วยหลายนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่กำลังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตนะครับ ของพริกขาวนะครับ พริกหนุ่มขาว อาจจะเห็นนะครับ บางต้นนี้หน่วยนี่ขาวเต็มเลย บางต้นนี้ยังบ่ทันได้นั่นปานใดนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งรอดจากอะไรนะครับ รอดจากพายุฝนนะครับ ภัยทางธรรมชาตินะครับ พายุฝนช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ก็กำลังสิงามพร้อมทอกันแล้วนะครับ นี่พริกเขียว พริกหนุ่มเขียวหนุ่มขาวนะครับ นี่ครับทอกันแล้ว ส่วนนี้มุมสูงขึ้นจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้ปลูกนะครับ กะบ่ได้ปลูกหลายนะครับ ก็ปลูกแค่สองงานนะครับ พื้นที่นี่นะครับ แค่สองงานนะครับ สองงานนี้ก็ เก็บเป็นเก็บผลผลิตได้เต็มที่นะครับก็ อยู่ที่ แต่ละรอบนะครับ อย่าง พริกที่ เต็ม ไอ้เมล็ด เต็มนะครับก็ ผลผลิตเต็ม ก็อยู่ประมาณตันกว่าๆนี่นะครับ ตัน หนึ่งตันสองร้อยกิโลนะครับ นี่ครับหน่วยมันนะครับ กำลังงามอีกรอบถัดไปนี่ก็สิได้เก็บแล้วนี่ นี่ครับ รอบนี้ ของพริกหนุ่มขาวนะครับหนุ่มขาวนี่ จะเป็นรอบสองนะครับ รอบสองนี่เปอร์เซ็นต์นี่สิได้หลายกว่ารอบแรกนะครับ เพราะว่ารอบแรกนี่ เป็นรอบต่อตีนนะครับ ของไทบ้านอื่นนะครับ รอบต่อตีน นี่นะครับร่องนี่ นี่ครับ อันนี้ก็คือร่องนะครับร่องที่ เราจะเข้าไปเก็บ พริกนะครับนี่ครับ เข้าร่องแต่ละร่องนะครับก็แล้วแต่ ละคนนะครับว่าสิเข้าจั่งใดเด้อ แต่ว่าสวน พวกผมนี่ ก็คือ อ่า ผู้ที่มาเก็บ ผลผลิตนะครับเก็บบักพริกนี่ก็คือ เก็บจั่งใดก็ได้ครับขอแต่ว่า ให้ได้บักพริกพอนะครับพอตามออเดอร์ที่ อ่าพ่อค้าเพิ่นรับนะครับ คัน คันไอ้เก็บแล้ว ง่ามันหักก็ปล่อยมันไปครับหักก็หักไป หักแล้วมันงอกขึ้นใหม่ก็ได้ มันงอกขึ้นใหม่มันก็สิงามกว่าเก่า นี่ครับส่วนนี้จะเป็นพริกเขียวนะครับนี่ นี่ครับ พริกเขียวกับพริกขาวนะครับพริกหนุ่มเขียวกับหนุ่มขาว นี่ครับระหว่างนี่ สองแถวนี่นะครับ สองแถวนะครับส่วน แถวซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นพริกหนุ่มเขียวนะครับส่วน แถว ขวามือของผมนะครับจะเป็นพริกหนุ่มขาวนะครับ นี่ครับหนุ่มขาว นะครับ นี่หนุ่มเขียวนี่ นะครับนี่หนุ่มเขียวนะครับ ปีนี้จะปลูกหนุ่มเขียวหลายกว่าหนุ่มขาวนะครับหนุ่มขาวจะ มีอยู่เฉพาะนี่นะครับไปนี่ไปหาเถียงนานะครับ ก็หลายพอประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ พริกทั้งสองชนิดนี่ งามนี่ส่ำกันแล้วนะครับ รอบถัดไปนี่ สิ เบิ่งแล้วนี่สิได้หลายนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับก็ อ่าฝากขอบคุณนะครับที่ติดตามชม อ่า คลิปของผมนะครับ อ่าฝากช่อง หนุ่มต้น อ่าคนไทบ้าน นำเด้อครับเด้อขอบคุณครับ